Many กับ much ต่างกันยังไง คลิปนี้อธิบายแบบอย่างละเอียดเลยค่ะนักเรียนคะสวัสดีค่ะทุกคนครูดิวเองนะคะ เรามาเจออีกแล้วค่ะ ในหัวข้อของ grammar นะคะ วันนี้เนี่ยครูดิวเนี่ยจะเอาเรื่อง grammar ที่ฮอตที่สุด แล้วก็ถูกถามถูก search กันมากที่สุดค่ะ มาสอนเธออย่างละเอียดก็คือ หัวข้อคือ much กับ many สองคำนี้มันต่างกันอย่างไรค่ะ ซึ่ง เป็นเรื่องคลาสสิกมากที่สอนแล้วสอนอีกนะคะ แต่ว่าทุกคนคะวันนี้จะเป็นทั้ง trick นะคะ มีกลอนแล้วก็ตัวอย่างประโยชน์ให้เธอแบบเข้าใจจริง พร้อมไปพูด พร้อมไปสอบแน่นอนค่ะ แค่ดูคลิปให้จบแค่นั้นเองนะคะ แต่ก่อนไปเรียนค่ะ เหมือนเดิมนะ เธออย่าลืมนะคะ ปุ่ม subscribe กดหรือยัง ยังไม่ได้กดเนี่ย กดปุ่มตรงนี้ค่ะ กดเลยนะคะ เป็นสมาชิกช่องครูดิวค่ะ มีข่าวสาร มีทุกอย่างเนี่ย เธอจะได้ก่อนใครเลย แล้วก็เนื้อหาใหม่ๆมานะคะ เราจะได้ดูคนแรกและคอมเมนต์คนแรกด้วยค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนคะคำว่า much กับ many เนี่ยมันแปลว่ามากถูกไหมฮะ แต่ much กับ many มันใช้ต่างกันมาก ใช้กับคนละคำซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาถือค่ะว่าคำนี้ใช้ many นะคำนี้ใช้คำว่า much นะ ซึ่งมันต่างกันมาก อย่าใช้ปนกัน ต้องรู้หลักการใช้ของมันนะฮะ แต่ถ้าใครท่องไม่ได้เนี่ยรู้สึกว่าครูดิวขาเคยเรียนมาแล้วค่ะ แล้วจำไม่ได้สักทีเนี่ยให้เธอร้องเพลงเพลงนี้กับครูดิวพร้อมกันค่ะนะคะ เพลงที่ชื่อว่าเพลงนะคะกลอน much กับ many นะคะให้จำง่ายๆอย่างนี้พูดตามครูดิวค่ะ much บวกคำนามนะไม่ได้เราลองสิ many มากมายนับได้เติม s อีกทีหนึ่งค่ะ พร้อมกัน 3 4 much บวกคำนามนับไม่ได้ many มากมายนับได้เติม s อ่ะ much บวกคำนามนับไม่ได้ many มากมายนับได้เติม s หมายความว่าคำว่า much จะบวกนามนับไม่ได้เท่านั้น ส่วน many เนี่ยมันจะแปลว่ามากมายเหมือน much เลยค่ะ แต่มันจะต้องบวกคำนามนับได้ แล้วก็ต้องมี s คำว่ามี s ลงท้ายคือต้องเติม s เป็นพหูพจน์เท่านั้นคือหลายสิ่งหลายคนค่ะ โอเคนะครับ เราจะลงลึกทีละคำแล้วกันเนาะใช้กลอนนี้ในการนำพาแล้วกันนะครับเริ่มจากคำว่า many ก่อนค่ะคำว่า many นะฮะมันจะใช้กับคำนามที่นับได้ แล้วก็มักจะเติม s ที่คำนามที่ตามหลังมาค่ะก็คือมีหลายสิ่งหลายอันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ I don't have many apples left in the fridge. ฉันเนี่ยไม่มีแอปเปิลเหลือเยอะมากแล้วนะ ที่อยู่ในตู้เย็นค่ะคำว่า fridge มันจากคำว่า refrigerator นะคะก็แปลว่าตู้เย็นเนาะเห็นปะเห็นคำว่า apple ไหม apple เติม s แล้วนะคะ many มากมายนับได้เติม s ค่ะ ตัวอย่างต่อไปอย่างเช่นคำว่า How many countries have you visited? แปลว่าอะไรคะ คุณเนี่ยเคยไปเยี่ยมไปชมไปเที่ยวนะคะ กี่ประเทศแล้ว How many countries จะเปลี่ยนคำว่า how เนี่ย many ยังไงหลักการเดิมคือ countries จะต้องมี s คือหลายประเทศค่ะ หรือแม้แต่นะคะพูดว่า there aren't many good restaurants in this area นะคะ แปลว่าแบบว่าแก ไม่ได้มีแบบร้านอาหารดีๆ เยอะนะคำว่า aren't many แปลว่าไม่เยอะเนาะก็คือไม่ได้มีหลายที่นะคะ ในเขตเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาดีๆแล้วกันคำว่า restaurants ก็เติม s เหมือนกันค่ะ แต่คำถามคือ many จะต้องเติม s เสมอไปหรือเปล่าคำตอบคือไม่จำเป็นคำบางคำเนี่ยมันเป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะฮะคือมันผันไม่ปกติค่ะ ไม่มี s ถ้าเป็นพหูพจน์อยู่แล้วก็ใช้ many ได้ค่ะ อย่างเช่น I saw many people in the street ถ้าแปลไทยคือ ฉันเนี่ยเห็นคนเนี่ยเดินไปเดินมาเยอะมากค่ะไปช้อปปิ้ง in the street คืออยู่บนถนนนะแล้วก็เดินช้อปปิ้งกลางถนนกันนะฮะ อันนี้ก็ many people people ไม่มี s แต่ว่าเป็นพหูพจน์หลายคนก็รับได้และถูกต้องด้วยค่ะ มาต่อคำว่า much บ้างนะคะครูสอนไว้กันนะ much บวกคำนามนับไม่ได้นะคะฟังครูดิวนะคะคำว่านับไม่ได้ หมายความว่ามันจะมีเยอะค่ะ much สิ่งนี้มันเยอะแต่มันสำคัญคือจะไม่มีการเติม s ใด ๆ ทั้งสิ้น ที่คำนามนับไม่ได้ที่ตามหลังมาค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันนับไม่ได้ มันจึงนับ 1 2 3 4 ไม่ได้ มันจึงไป 4 5 6 ไม่ได้ มันก็ไม่มีสิทธิ์เติม s เป็นหลายอันนั่นเองโอเคป่ะ เพราะเนี่ยนับไม่ได้ห้ามเติม s โอเคไหมตัวอย่างเช่นค่ะ เราพูดว่า I don't have much time to finish this task นะคะประมาณว่าแบบเฮ้ยแก ฉันมีเวลาไม่มากนะ don't กับคำว่า much มาด้วยกันค่ะว่าไม่มีเวลาเยอะนะคะในการทำงานนี้ให้เสร็จค่ะ task มันคือคำว่า job เนาะก็คือ finish this job finish this task อันเดียวกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะใช้คำว่า how ก็ได้ค่ะ แปลว่ามากแค่ไหนใช้คำว่า How much money do you need for the trip? How much money แปลว่าเงินมากเท่าไหร่ค่ะคำว่า money ถึงแม้จะเป็นเหมือนกับเงินนะเถอะนะ แต่ว่า money จริง ๆ นับไม่ได้นะฮะที่เรานับก็อยู่นะคือเรานับแบงก์ของมันเนาะคำว่าแบงก์ใช้คำว่า notes นะเหมือนกับคำว่า note จดโน้ตนะฮะอันนั้นคือนับได้ แต่คำว่าเงิน money ด้วยตัวมันเองนับไม่ได้ ฝรั่งไม่นับไม่เติม s กับมันนะฮะจึงใช้คำว่า how much money do you need for the trip ก็คือ คุณต้องการเงินเท่าไหร่ที่จะเดินทางครั้งนี้ค่ะ เห็นไหม much กับ money ไม่เติม s อีกสักประโยคนะฮะ อย่างเช่นค่ะ I didn't expect much help from her. I didn't expect much help. คำว่า help นะฮะแปลว่าความช่วยเหลือเนาะซึ่งมันแบ่งเป็นคำนาม 1 2 3 ไม่ได้คำว่า help จึงแปลว่าเป็นภาพรวมแปลว่าช่วยเหลือค่ะ ก็นามนับไม่ได้ใช้คำว่า much ข้างหน้าค่ะ แปลว่าฉันเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ความช่วยเหลือจากหล่อนเยอะหรอกนะ นี่คือคำว่า much กับ many ค่ะ เราต้องแยกให้เป็นนะฮะ แต่ทุกคนค่ะคำว่ามากเนี่ยเมื่อสอนถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกหลายคำที่เราจะงงที่แปลว่ามากมายเหมือนกันค่ะสองคำนั้นคือคำว่า A lot of และคำว่า lots of อันนี้แถมให้แล้วกันเนาะสังเกตไหมฮะ a lot of เนี่ยมี a ข้างหน้าคำว่า lot จะไม่เติม s นะฮะ แต่พอไม่มี a ปุ๊บเนี่ย lots จะเติม s ทันทีค่ะ มันคือการสลับเติม a เติม s นั่นเลยค่ะ แสดงว่าสองคำนี้เนี่ยมันใช้แทนกันได้ เราจะเลือกคำไหนก็ได้ ฝรั่งไม่ว่าเลยค่ะ มันเหมือนกันหมด และจะใช้คำนามอะไรก็ได้คำว่า a lot of และคำว่า lots of เนี่ยแปลว่ามากทั้งคู่ และใช้กับคำนามที่นับได้เติม s หรือว่านับไม่ได้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็คือมันง่ายอ่ะเธอ วันหลังนะใช้ many กับ much ไม่ถูกเนี่ย ใช้ไอเนี่ยสองคำนี้ค่ะ เธอถูกหมดเลย อ่ะ มาดูตัวอย่างของคำว่า a lot of และคำว่า lots of แล้วกันเนาะนะครับ a lot of เนี่ยตัวอย่างเช่นนะครับ I have a lot of friends in my neighborhood ก็คือฉันเนี่ยมีเพื่อนเยอะมากค่ะ ในละแวกบ้านของฉันนะฮะคำว่า a lot of friends เห็นคำว่า friend ไหมฮะ เติม s แน่ๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนมันเยอะ หรือแม้แต่ค่ะทำความผิดพลาดไปเยอะมากนะคะ อย่างเช่นค่ะ They made a lot of mistakes in their work นะฮะ พวกเขาทำความผิดพลาดไปเยอะมาก คือหลายข้ออะ mistake นับได้นะ และเติม s ค่ะ ในงานของพวกเขา บวกนามนั้นไม่ได้ได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ อย่างเช่นนะครับ You should drink a lot of water คุณควรจะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ a lot of water เห็นไหม water ก็นับไม่ได้และไม่เติม s ใช้กับ a lot of แน่นอน lots of ค่ะ อย่าลืมนะ ไม่มี a ข้างหน้าต้องมี s นะคะถึงสลับกันเติมนะคะ lots of ตัวอย่างเช่น There's lots of sugar in the cake. There's lots of sugar in the cake. มีน้ำตาลเยอะมากค่ะ ในเค้กก้อนนี้นะคะ เห็นไหม sugar คำนี้นับไม่ได้ ก็อย่าเติม s ให้กับมันนะคะ ถึงมันจะมากก็แล้วแต่ค่ะ ต่อมาค่ะ He gave us lots of advice on how to improve our business. เขาเนี่ยให้คำแนะนำให้กับเราเยอะมากคำว่า advice นะคะแปลว่าคำแนะนำค่ะ ซึ่งมันก็แยกเป็นคำๆไม่ได้เนาะมันคือแบบรวมๆนะคะ advice จะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ให้คำนำเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ improve คือทำให้ธุรกิจมันดีขึ้น advice เหมือน sugar ที่นับไม่ได้ ก็ไม่ต้องเติม s นะฮะ และ lots of ก็ยังใช้กับนามที่นับได้ค่ะ อย่างเช่นนะฮะ We have lots of toys to play with. เรามีแบบของเล่นเยอะมากให้แบบเด็กเล่นกันนะฮะคำว่า toy เติม s ค่ะ ก็เป็นของเล่นซึ่งมันนับเป็นชิ้นๆได้ค่ะ ก็ lots of เติม s และ toy ก็ยังเติม s ได้ค่ะ แต่ข้อสังเกตคำว่า much กับ many นะฮะนักเรียนค่ะคำว่า much กับ many เนี่ยถึงแม้บวกคำนามนับได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่สองคำนี้เนี่ยมักจะถูกใช้อยู่ 2 บริบทค่ะ คือ 1 มักใช้กับประโยคคำถาม เช่น คุณมีอันนี้มากไหมนะฮะ และ 2 ค่ะ มักถูกใช้ประโยคปฏิเสธ เช่น ฉันมีไม่มากนะ ไม่ได้มีเยอะนะฮะคำว่า much many จะถูกใช้ปฏิเสธและคำถามเป็นหลักนะคะ คำว่า a lot of และคำว่า lots of เนี่ยใช้แทนกันได้ก็จริงค่ะ แต่ว่าการใช้จริงๆเนี่ยคำว่า a lot of และคำว่า lots of เนี่ยมักจะถูกใช้แทนคำว่า much กับ many ในบริบทของประโยคบอกเล่าทั้งหลายนะคะ อย่างเช่น ฉันมีรถเยอะมีเพื่อนเยอะนะคะ มีแบบว่าอะไรเอ่ย มีเงินเยอะอะไรเงี้ยใช้คำว่า a lot of กับ lots of ได้เต็มที่เลยค่ะ แต่บอกเล่าไม่ค่อยใช้คำว่า much กับ many เป็นหลักนะคะ สรุปนะฮะที่ครูสอนมาทั้งคลิปเนี่ยสรุปเป็นตารางนี้ค่ะก็คือ เริ่มจาก much กับ many ค่ะนะฮะคำว่า many จะกระดานที่นับได้แล้วก็เติม s นะคะ much นับไม่ได้ค่ะ ส่วนทั้งคู่เนี่ยจะใช้ประโยคที่เป็นปฏิเสธ แล้วก็คำถามเป็นหลัก โอเคไหมครับถ้าขนาดนับได้กับไม่ได้นะฮะก็ใช้คำว่า lots of กับ a lot of ในทั้งคู่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าช่องข้างบนเห็นไหมคะ แคปเอาไปจำนะคะ แล้วก็ไปใช้สอบใช้พูดได้เลยค่ะนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ เรื่องของคำว่ามากที่เป็นคำว่า much กับ many นะคะถ้าใครเนี่ยชอบคอนเทนต์แบบนี้เยอะๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ ความรู้สึกความคิดเห็นนะคะเข้ามาให้ครูดิวได้อ่านนะคะ อยากอ่านคอมเมนต์เธอทุกคลิปเลยนะคะ สัญญาจะตามไปอ่านนะคะ แล้วก็ถ้ามีใคร suggestion อะไรเข้ามาเนี่ยอยากให้ครูสอนเรื่องไหนนะคะ ก็ส่งเข้ามาได้ทางคอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะ ทีมงานเขาคอยดูตลอดว่าเอ๊ะนักเรียนอยากเรื่องอะไรเขาจะเอามาเสนอครูดิวเองนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องที่แซ่บกว่านี้แน่นอนค่ะ ก่อนจากกันนะคะเธออย่าลืมนะ กดปุ่ม subscribe ครูดิวด้วยนะคะ สมัครเป็น member ของช่องค่ะ ช่องนี้จะได้โตมาก ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วก็ทีมงานจะมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์มากขึ้นมากขึ้นต่อไปนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Open Durian. Yay!